นาทุกท่านเรียนท่านอาจารย์พิมพ์ประภัย ก็เราก็ได้จริงๆคงมีเรื่องอะไรมากกว่านี้เยอะ แต่ก็เอาเรื่อง หลักๆได้มีโอกาสได้ แสดงความคิดเห็น สิ่งที่คิดว่าอยากจะฝากไปให้ช่วยอะไรบ้างนะครับ ผมมาอยู่ที่นี่ได้ไม่นานนะ ก็แนะนำนิดหนึ่งนะส่วนตัวก็เคย รับราชการอายุมากในที่นี้ผมอายุมากทุกคนนะ ผม 84 แล้ว
โอ้
นะ
หนุ่มหนุ่มหนุ่มฮะหนุ่มกว่าเรา
ยังหนุ่มฮะ
ผมนึกว่าผมแก่กว่าใครทั้งหมด
ผมแก่กว่าเพื่อนนะ ก็ชอบยอเหมือนกันนะผม <laughs> ก็ได้คิดมีใครเรียกว่าหนุ่มนี่ก็รู้สึกว่า ยังจิตใจยังสู้อยู่
อย่าลืม อย่าทิ้งสมุนไพรนะ
ครับครับ ขอบคุณนะชีวิตรับราชการฮะ เกษียณแล้วก็มาอยู่กกต.มาเป็นประธานบริษัทมาหลายๆอย่าง ก็ คุณหมอก็เชิญมาช่วยเป็นที่ปรึกษาก็คงในเรื่องการบริหารจัดการเรื่องหลักๆใหญ่ๆนะฮะก็ให้คำปรึกษาไป ในฐานะประสบการณ์ เพราะจริงๆแล้วชีวิตการทำงานนั้นประสบการณ์เป็นเรื่องสำคัญผมเคยเป็นเลขาธิการปปส.เคยเป็นเลขาธิการปปง.นะฮะ ควบสองตำแหน่งเคยทำนะทั้ง ในเวลาเดียวกันเป็นทั้งเลขาปปส.และเลขาปปง.นะฮะ ก็เป็นหน่วยงานค่อนข้างจะ สำคัญของบ้านเมืองนะแต่ที่ ในเรื่องที่ท่านได้ทำเนี่ย อาชีพที่ท่านทำอยู่ของท่านเองเนี่ยผมเห็นมีความสำคัญอย่างยิ่งเลย นะท่านได้ให้ความรู้ เนื้อหาอะไรต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมถึงจะเป็นคลื่นอะไรก็ตาม แต่ผมถือว่าท่านถ้าท่าน